มาครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับสวัสดีครับวันที่ สิบสาม เดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมแอดมินนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาดูห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับจากการที่ผมเดินดูนะครับวันนี้มีนักท่องเที่ยว เข้ามาเป็นจำนวนมากแล้วก็มีการจับจ่ายใช้สอยซื้อของนะครับไม่ว่าจะเป็นของแห้งเริ่มตั้งแต่ ทุเรียนอบแห้งนะครับมังคุดอบแห้งมะม่วงอบแห้งขนุนชมพู่ส้มสตรอเบอรี่อบแห้งรวมไปถึงทุเรียนอบแห้งนะครับที่มีการซื้อออกไปนะครับรวมถึงของแห้งต่างๆที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นมาม่าก็ดีนะครับพี่น้องชาวจีนอินเดียก็ซื้อไปเหมือนกันเช่นเคยนะครับที่เห็นตามภาพเลยบรรยากาศคนเยอะมากๆนะครับเป็นหมื่นนะครับในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นะครับ ทั้งรอบนอกนะครับรอบนอกที่ผมอยู่บริเวณนี้นะครับนี่เป็นเหตุการณ์จริงๆที่ผมไปถ่ายมานะครับ ช่วงนี้ผมเห็น นักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาเยอะก็จะเป็นเยอะที่สุดก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจีนนะครับรองลงมาก็จะเป็นมาเลเซีย อินเดียเกาหลีใต้สปป.ลาวญี่ปุ่นรวมถึงรัสเซียแล้วก็สิงคโปร์นะครับแล้วก็สหรัฐ ตาม ข้อมูลนะครับที่ได้มาเมื่อวันที่หกนะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเป็นข้อมูลที่เรียงลำดับขั้นนะครับที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศไทยมากที่สุดก็คือจีนนะครับรองลงมาก็เป็นมาเลเซียอินเดียนะครับตามนี้ภาพเหตุการณ์ตรงนี้เป็นห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับที่ กลางกรุงเทพมหานครนะครับอยู่แถวแถวราชดำริเนาะก็เป็นห้างสรรพสินค้านะครับมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับก็เลือกซื้อสินค้านะครับชาวจีนเนี่ยเขาซื้อไม่ใช่ทีน้อยๆนะครับซื้อเยอะด้วยนะครับแล้วก็ มาเป็น ครอบครัวนะครับหนึ่งคัน ต่อหนึ่งคนนะครับหนึ่งคันต่อหนึ่งคน มาห้าคนก็เข็นห้าคันนะครับ ระหว่างที่ผมเดินถ่ายนะครับก็มีนักท่องเที่ยวนะครับหยอกล้อกันกับผมนะครับเล่นกล้องด้วยแล้วผมดูนะครับอย่างที่ภาพตามเห็นเห็นตามภาพนะครับ <laughs> ภาพตามเห็นเห็นตามภาพเห็นไหมครับ คนก็จะเข็นของเนี่ยเต็มรถเข็นเลยนะครับผมพยายาม สังเกตดูว่าเขาซื้ออะไรมากที่สุดนะครับเขาจะซื้อเป็น ผลผลไม้ที่อบแห้งนะครับบ้านเรา บ้านเราเป็นเพราะว่ามันจะสามารถที่จะเอาไปฝากพี่น้องนะครับเอาไปฝากญาติที่ประเทศเขา ได้ได้ง่าย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของฝากก็มานะครับเป็นทุเรียนมังคุดนะครับแล้วก็มะม่วงขนม ขนุนอะไรประมาณนี้นะครับที่สตรอเบอรี่นะครับที่อบแห้ง เขาก็จะ ซื้อไปเป็นจำนวนมากเลยนะครับผมก็สังเกตนะครับนักท่องเที่ยวช่วงนี้เนี่ยจะเดินทางกันมาเป็นครอบครัวนะครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกๆนะครับเดินทางกันมาเป็นครอบครัวเลย ผมดูบริเวณรอบๆด้านข้างๆก็จะมีรถบัสนะครับซึ่งเป็นคณะทัวร์จอดอยู่เป็นสิบคันเลยนะครับอยู่ข้างๆแล้วก็มีผู้คนเดินผ่านเป็นจำนวนมากคือในห้างสรรพสินค้าเนี่ยนะครับในช่วงเวลาตอนนี้ที่ผมเห็นมีคนเดินเข้าเดินออกไม่ว่าจะเป็นที่สะพานเชื่อมต่างๆนะครับมีคนเดินตลอดเวลาเลยเรียกได้ว่าคึกคักเลยทีเดียวนะครับประเทศไทยของเราในช่วงนี้ต้องขอบคุณนักท่องเที่ยวนะที่เข้ามา เที่ยวเมืองไทยนะครับทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะครับสังเกตดูนะครับในห้างเนี่ย ดูตามภาพเลยก็แล้วกันนะครับพี่ๆน้องๆครับจะเห็นได้ว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติของเราเนี่ย เขาพร้อมที่จะซื้อของกลับประเทศ เป็นจำนวนมากสังเกตดูรถเข็นเนี่ยนะครับมา คนละคันคนละคันเลยเนี่ยดูของบนรถ หลังจากที่คนที่ซื้อซื้อเสร็จนะครับของก็จะ เต็มรถเลยนะครับผมเองยุทธพงศ์ก็เดินเดินดูอยู่ประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งนะครับเดินดูผมก็ ซื้อของด้วยก็เดินดูด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาม่าก็ดี มาม่ามาม่ากล่องมาม่าซองนะครับที่เป็นสินค้าของของไทยเนี่ยนะครับเขาก็จะ ขน เหมือนกับเราไปต่างประเทศอย่างเงี้ยครับเราก็จะซื้อของที่นู่นมาฝากญาติพี่น้องเรานักท่องเที่ยวก็เช่นเดียวกันนะครับมาดูทางด้านโซนผลไม้นะครับซึ่งเป็นผลไม้สด ทุเรียนนะครับ นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยเขาก็สนใจสนใจทุเรียนนะครับ ทุเรียนกองนี้จะมีนักท่องเที่ยววนเวียนกันมานะครับวนเวียนกันมาดู วนเวียนกันมาดูผมก็จะดูว่าเขา ซื้อ หรือว่าเขาแค่ดูเฉยๆนะครับบางคนก็มาดูเฉยๆบางคนก็ซื้อ หยิบไปนะครับแล้วก็ไปจ่ายเงินตามเคาน์เตอร์แคชเชียร์นะครับผมก็สังเกตดูนะครับนอกจากทุเรียนเองนะครับก็จะมี ผลไม้อย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นมังคุด มะม่วงขนุนชมพู่นะครับสตรอเบอรี่ที่วางอยู่ตาม ชั้นวางของนะก็จะจัดเป็นถุงประมาณนี้สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะซื้อก็สามารถหยิบไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ได้เลยสะดวกสบายนะครับรวมไปถึงอ๋อชมพู่ด้วยนะครับชมพู่แล้วก็ส้ม มะม่วงเนี่ยนะครับก็มี วาง จำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ดูตามภาพตามเหตุการณ์นะครับที่ผมถ่ายมาให้ดูผมพยายามที่จะจะพากย์แต่ว่าเสียงมันดังนะเสียงในประกาศผมเลยเลยถ่ายเป็นคลิปมาแล้วก็มาบรรยายให้กับพี่น้องได้ฟังกันอีกทีนะครับ ดูภาพแล้วก็ดูบรรยากาศ ที่ผมถ่ายให้ดูนะครับผมจะวนดูอย่างนี้นะครับอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับตามที่ผมบอกไปเนี่ยนักท่องเที่ยวก็สนใจชมพู่นะครับก็หยิบขึ้นมาดูกันที่ขายดีที่สุดนะครับขายดีที่สุดก็จะเป็นพวกนี้ผลไม้อบแห้งก็จะประมาณนี้นะครับที่ขายดีนักท่องเที่ยวก็หยิบหยิบ ใส่รถเข็นกันเป็นจำนวนมากรวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะครับที่อยู่ในห้างสรรพสินค้านะครับก็จะมี หลายๆอย่างนะครับที่ผมเองไม่ได้เอ่ยถึงนะครับนักท่องเที่ยวก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับและนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุดในอาทิตย์นี้นะครับที่ผมได้เห็นนอกจากจะเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วเนี่ยที่คนจีนเดินทางเข้ามาเมืองไทยอย่าง ต้องบอกว่าเยอะ เยอะที่สุดนะครับเยอะที่สุดเลยในปีนี้นะครับก็บอกว่า จีนนะครับมาเลเซียอินเดียเนี่ยนะครับ ผมจะเห็นเยอะเลยในประเทศไทยในช่วงนี้นะครับก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของบ้านเรานะครับขอบคุณ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับที่ทำให้นักท่องเที่ยวนะครับได้เดินทางเข้ามาที่เมืองไทยอย่าง ล้นหลามในช่วงนี้นะครับทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นมาบ้างนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็จะได้ค้าขายกันนะครับอย่างที่ผมไปที่เยาวราชมาเมื่อเมื่อวันก่อนนะครับก็เห็นได้เลยว่า พ่อแม่พี่น้องนะครับพ่อค้าแม่ค้า พี่ๆน้าๆเรานะครับที่ขายของก็บอกว่าค้าขายดีนะครับค้าขายดีขึ้นอยากให้ที่อื่นๆค้าขายดีแบบนี้บ้างนะครับก็อยากจะให้ เชิญชวนกันนะครับผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการนำเสนอ ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับที่ได้มีโอกาสเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆก็นำมาฝากนะครับผมเองก็เป็นกำลังใจให้กับ พ่อค้าแม่ค้าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับตลอดจนผู้บริโภคเองนะครับผม yutthapong Chanal ฝากทุกท่านด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจพวกผมด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดนะครับต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี่ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ